อินเทอร์เน็ตมักสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้เสมอ มีไม่น้อยที่ลูกค้าจะหยิบมือถือมาเข้าเว็บไซต์ก่อนเดินเข้าร้านเพื่อหาทรงผมที่เข้ากับตัวเอง ไว้สื่อสารกับช่างตัดผมแทนการอธิบาย บางครั้งตัดไปไม่รู้หรอกว่าทรงนี้เรียกว่าอะไร รู้แต่ว่าฉันชอบแบบนี้อยากตัดทรงนี้ ก็แค่ยื่นมือถือให้ช่างดู แค่นี้ก็เรียบร้อย ด้วยพฤติกรรมผู้บริโภคที่พึ่งพาเทคโนโลยีมากขึ้น ทำให้ผู้ประกอบการจำเป็นต้องจัดเตรียมเทคโนโลยีไว้บริการลูกค้าเพื่อขยายฐานลูกค้าให้กว้างขึ้น อัพลุคให้ดูทันสมัย รองรับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป และเตรียมรับมือกับการแข่งขัน ในยุคที่เทคโนโลยีมีบทบาทต่อชีวิตประจำวันมากขึ้น วันนี้มีหลัก ห้า พี มานำเสนอผู้ประกอบการร้านตัดผม ที่สนใจปรับรูปแบบการให้บริการในยุคดิจิทัล เพื่อเข้าถึงลูกค้าและดำเนินกลยุทธ์ใหม่ๆ ซึ่งจะทำให้ร้านมีโอกาสเพิ่มยอดขายได้ หลัก ห้า พี นี้ประกอบไปด้วย P Public P Post P Package P Preview และ P Point P แรกคือ Public พื้นที่สาธารณะบนโลกออนไลน์สำหรับนำเสนอคอนเทนต์ที่ร้านตัดผมสามารถสร้างสตอรี่เพื่อให้คนมาติดตาม โดยเปิดในรูปแบบเว็บไซต์ เว็บบล็อก แฟนเพจ หรือพื้นที่ออนไลน์อื่นๆ ที่สามารถลงเนื้อหาได้และมีคนเข้าถึง ทำให้เป็นสาธารณะ เพื่อการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายให้มากขึ้น P ที่สองคือ Post เมื่อมีพื้นที่แล้วก็สามารถสร้างเนื้อหาและโพสต์ลงในเว็บไซต์หรือแฟนเพจของร้านซึ่งการโพสต์นี้ทางร้านต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการสร้างคอนเทนต์ให้ถูกหลัก ต้องรู้จักการเลือกใช้คีย์เวิร์ด การใช้คำ เรื่องราวที่นำมาโพสต์ลง ต้องโดนใจกลุ่มเป้าหมาย ไม่เช่นนั้นโพสต์ไปก็ไม่มีคนเห็น ไม่มีคนสนใจ ซึ่งทางร้านต้องหาความรู้ในเรื่องนี้เพิ่มเติม P ที่สามคือ แพ็กเกจ แพ็กเกจโปรโมชั่นที่ร้านจะต้องคิดและวางแผนมอบส่วนลด หรือสร้างกิจกรรมเพื่อกระตุ้นให้เกิดการอยากมาใช้บริการ ซึ่งเรื่องนี้สามารถทำได้หลากหลายมากมีทั้งส่วนลดของแถมหรือการสะสมแต้มแลกของ ซึ่งไม่มีสูตรตายตัว P ที่สี่คือ Preview Preview สินค้าและบริการเป็นคอนเทนต์ที่สังคมออนไลน์ชื่นชอบ เพราะจะเห็นตัวอย่างสินค้าหรือบริการก่อนที่จะต้องจ่ายเงิน ได้รู้ถึงข้อดีข้อเสีย อย่างน้ำยาเคมีภัณฑ์ต่างๆ ที่มีไว้บริการลูกค้า โดยนำเสนอได้ว่าเป็นยี่ห้ออะไร ดีอย่างไร ใช้แล้วได้ผลอย่างไร นำเข้าหรือผลิตที่ไหน หรือพรีวิวบรรยากาศร้าน ถ่ายคลิปแนะนำช่างตัดผมของร้าน และโพสต์ลงในแฟนเพจก็สามารถสร้างความน่าสนใจได้ในระดับหนึ่ง P สุดท้ายคือ Point เมื่อมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการ เราก็ใช้ Point หรือการสะสมแต้มเป็นการมัดใจลูกค้าอีกทางหนึ่ง เพื่อดึงดูดให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการซ้ำ หรือจะติดตามความพึงพอใจของลูกค้า โดยให้ลูกค้าแอดไลน์ของร้านเพื่อสะสมแต้มแบบอิเล็กทรอนิกส์ หลังจากนั้นร้านก็สร้างแบบสอบถามขนาดสั้น เพื่อถามความพึงพอใจของลูกค้า เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาบริการต่อไป หลัก ห้า พี ที่ได้กล่าวมาเป็นเพียงหลักคิดในการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ เพื่อกระตุ้นให้มีการใช้บริการและทำให้ชื่อร้านติดตลาด แต่ถึงอย่างไรการใช้เทคโนโลยีก็ยังมีเรื่องที่ต้องใส่ใจระมัดระวังอยู่ โดยเฉพาะเรื่องการประยุกต์ใช้ อย่างเรื่องการโพสต์ ซึ่งต้องเข้าใจความสนใจของลูกค้า และการเลือกใช้คำหรือ keyword ซึ่ง keyword ที่ดีจะทำให้เรื่องราวที่เราโพสต์ลงบนอินเทอร์เน็ตถูกค้นเจอได้ง่ายขึ้น เรื่องความรู้สึกของลูกค้า ทางร้านต้องระวังให้มาก ต้องไม่ขายของมากเกินไปจนลูกค้ารู้สึกถูกยัดเยียด แต่ต้องสร้างปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าบ้าง อาจลงข้อมูลลักษณะกึ่งรีวิวกึ่งให้ความรู้ อย่างโครงหน้าแบบไหนเหมาะกับทรงอะไร หรือวิธีตรวจดูว่าหน้าเราเป็นโครงหน้าแบบไหน หรือให้ความรู้เรื่องเส้นผม การดูแลรักษาเส้นผมและหนังศีรษะ การเลือกผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม มีวิธีดูวิธีเลือกอย่างไรให้เหมาะกับแต่ละคน สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยให้ร้านกับลูกค้ามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีได้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทางที่ผู้ประกอบการจะนำหลัก ห้า พี ไปใช้ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการทำการตลาดใหม่ๆ ซึ่งสามารถสร้างเป็นจุดแข็งของร้าน และใช้เป็นข้อได้เปรียบจากร้านคู่แข่ง ผลักดันให้ร้านตัวเองขยับขึ้นไปเป็นร้านตัดผมชั้นนำ โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นเครื่องทุ่นแรงในการทำการตลาดเพื่อเพิ่มยอดขาย